กลยุทธ์ที่ เก้า ดูไฟชายฝั่ง เป็นกลศึกที่หมายถึงการเฝ้ามองดูความวุ่นวายแตกแยกของศัตรูจากภายนอก พร้อมทั้งรอโอกาสที่ศัตรูเข้าห้ำหั่นกันเอง จึงใช้ช่วงเวลานี้ช่วงชิงชัยชนะมาเป็นของตน ตัวอย่างของกลยุทธ์นี้ในยุคสามก๊กที่มาดามขอยกตัวอย่างมาเล่าให้ฟัง ก็คือเหตุการณ์นี้ค่ะ เมื่อคราวที่อ้วนเซียวสิ้นชีพไป ได้แต่งตั้งให้อ้วนทรงลูกคนสุดท้อง ซึ่งเกิดจากอนุภรรยาขึ้นครองเมืองกีจิ๋วส่งผลให้อ้วนถามลูกคนโต อ้วนฮีลูกคนรอง และโกกันหลานชาย รู้สึกไม่พอใจ ทั้งหมดจึงเข้าต่อกรกับอ้วนทรงเพื่อหวังจะครอบครองเมืองเช่นเดียวกัน โจโฉเมื่อได้ข่าวอ้วนเซียวจากไปแล้ว จึงเตรียมเข้าบุกยึดกีจิ๋วทำให้อ้วนทรงอ้วนถามอ้วนฮีและโกกัน หยุดตีกันเองชั่วคราว เพราะมองเห็นภัยอันตรายจากโจโฉเข้ามาใกล้ จึงร่วมกันจัดทัพเตรียมรับมือ โจโฉแบ่งกองกำลังออกเป็นสี่ทาง และทั้งหมดบุกตีกีจิ๋วพร้อมกันทำให้ลูกชายและหลานชายตระกูลอ้วนสู้ไม่ได้ ถูกตีแตกพ่ายล่าถอยเข้าเมืองไป โจโฉตั้งใจจะตีซ้ำให้สิ้นซาก แต่กุยแกที่ปรึกษาคนสำคัญได้ห้ามเอาไว้โดยให้เหตุผลว่า หากยกตามไปตี บุตรอ้วนเซียวทั้งสามคนจะสมัครสมานสามัคคีกัน ท่านควรที่จะกลับเมืองรอดูให้บุตรทั้งสามแข่งแย่งชิงเมืองกันเอง จึงจะรบได้โดยง่าย โจโฉเห็นดีด้วยจึงยกทัพกลับ และไม่นานสถานการณ์ก็เป็นไปดังที่กุยแกคาดเอาไว้ อ้วนทรงและอ้วนถามแย่งชิงอำนาจกันสู้รบกันเอง อ้วนถามสู้อ้วนทรงไม่ได้หนีไปสวามิภักดิ์ต่อโจโฉ โจโฉเห็นทีจะตีกีจิ๋วได้ จึงนำกำลังทหารยกทัพขึ้นไปล้อมค่ายของอ้วนทรงและตีค่ายแตก ยึดกีจิ๋วได้สำเร็จ ขณะที่อ้วนถามที่แปรพักมาอยู่กับโจโฉ ก็ถูกโจหองหนึ่งในขุนพลของโจโฉสังหารจนลาโลกไป ด้านโจโฉเห็นอ้วนทรงและอ้วนฮีที่ถูกตีแตกกระจายและหลบหนีไป ก็คิดตามไปตีซ้ำแต่กุยแกในขณะนั้นเกิดป่วยหนัก จึงได้เขียนหนังสือเสนอไม่ให้โจโฉยกทัพตามไป โจโฉเชื่อจึงปล่อยให้อ้วนทรงและอ้วนฮีไปอยู่กับกองซุนของ โดยกองซุนของนั้นมีความระแวงกันอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อเห็นทั้งคู่มาสวามิภักดิ์ก็เกรงว่าโจโฉจะยกทัพตามมาและจะเป็นภัยแก่ตัวเอง จึงสั่งประหารอ้วนทรงและอ้วนฮี พร้อมกับส่งมอบศีรษะไปให้แก่โจโฉเพื่อหวังความดีความชอบ ในท้ายที่สุดโจโฉจึงนำทัพกำลังทหารเข้าปราบหัวเมืองทางฝ่ายตะวันออกได้อย่างราบคาบ กลยุทธ์ดูไฟชายฝั่งที่กุยแกให้คำแนะนำโจโฉก็ประสบความสำเร็จในที่สุด เพราะศัตรูแตกแยกกันเอง เราเพียงเฝ้ารอโอกาสที่เหมาะสม เข้าตีจนประสบความสำเร็จค่ะ